ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ต้องนี่เลย Lenovo xiaoxin หนึ่งร้อย พี Smart Projector Lenovo xiaoxin รุ่น หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ก็มาพร้อมด้วยตัวรีโมทที่ใช้ควบคุมแบบไร้สาย ใช้พลังงานตัวถ่านขนาด สาม เอ จำนวน สอง ก้อนนะครับ และมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัม ตัวขาตั้งปรับเอนแบบแนวตั้งได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา และตัวฐานหมุนก็หมุนได้รอบทิศทางระดับ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว จึงทำให้การรับชมทำได้หลากหลายรูปแบบ จะตั้งหรือนอนก็ทำได้อย่างสบายหายห่วง ตัวฐานตั้งก็มีตัวช่องยึดติดสกรูสำหรับยึดติดฝาผนังมาให้ตัวดีไซน์รอบตัวเครื่องที่ดูสวยงามดูหรูหราด้วยการหุ้มตัวผ้าในบางส่วนของตัว body นะครับ บริเวณด้านหลังก็เป็นส่วนของตัวช่องระบายความร้อน และก็ตัวพอร์ตเชื่อมต่อ ตัวสเปคของกำลังขับความสว่างของตัวหลอดนั้นอยู่ในระดับ แปดร้อยห้าสิบ ANSI Lumen มาพร้อมด้วยตัวระบบ auto focus ที่ทำได้ง่ายสะดวกที่ช่วยปรับภาพที่บิดเบี้ยวให้มาอยู่ในรูปทรงที่ได้สัดส่วน และให้ระดับความกว้างของตัวหน้าจอระดับ หนึ่งร้อย นิ้ว เพียงวางตัว smart projector ตัวนี้ในระยะห่างประมาณ สองจุดสอง เมตร ก็ใหญ่เต็มตา หากไม่พอใจขนาดความกว้างของพื้นที่แสดงผลก็สามารถปรับซูมได้หลายระดับที่มาพร้อมด้วยตัวความคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี กับตัวชิ้นเลนส์คุณภาพสูง หากยังไม่พอใจอีกก็สามารถปรับแต่ง manual ได้อีกทั้ง สี่ มุม รองรับสัญญาณ Wi-Fi เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ และก็ตัว Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวระบบนั้นก็ใช้ตัว Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ มีแรมมาให้ สอง กิกะไบต์ พื้นที่ในการเก็บข้อมูลมากถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ จึงทำให้ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันได้อย่างจุใจแน่นอน ภาษาเมนูตัวเครื่องนั้นรองรับภาษาไทย ส่วนการนำไปใช้งานต่างๆ เช่นการชมภาพยนตร์หรือฟังเพลงทาง YouTube บอกเลยว่าตัวสภาพแม้จะมีตัวแสงภายนอกเข้ามาบ้าง อย่างฉากตัวที่อยู่ในโทนมืดๆก็ยังรับรู้ได้อยู่นะครับ และก็ยังมาพร้อมด้วยตัวคุณภาพเสียงจากลำโพงภายในที่ดังกระหึ่มแบบชัดเจน
You have no idea. This whole lizard hunt ends now! Leave
หรือใครที่จะเอาไปใช้กับการเล่นเกมบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง พี เอส ไฟว์ หรือจะเป็นตัว Xbox Series มันก็ตอบสนองได้ดีในระดับหนึ่ง แม้จะมีการ delay บ้างเพียงเล็กน้อย
Turn around when it is safe to do so.
ส่วนตัวฟังก์ชันอื่นๆในการรับส่งสัญญาณภาพและเสียงก็อย่างเช่นการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือจะเป็น Android ก็รองรับทั้ง iOS Cast หรือ Miracast นะครับ หรือจะเป็นการดูแบบไฟล์ออฟไลน์กับตัวมีเดียอื่นๆ ผ่านตัวช่อง ยู เอส บี ตัว Smart Projector ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกัน และนี่แหละครับก็คือตัวประสิทธิภาพของตัว Smart Projector ของทาง Lenovo xiaoxin รุ่น หนึ่งร้อย พี นะครับที่ต้องบอกเลยว่ามันสามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของตัวการใช้งานบนตัวหน้าจอแบบใหญ่ๆนะครับที่ตัว Smart ที วี หลายๆคนอาจจะไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงนะครับเพราะว่าตัว Smart ที วี ถ้ามีขนาดหน้าจอยิ่งใหญ่ ราคาก็จะยิ่งแพงใช่ไหมครับแต่สำหรับราคาของตัว Smart Projector ตัวนี้มีราคาเพียง แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็เชื่อว่าทุกๆคนสามารถที่จะเอื้อมถึงได้อย่างแน่นอนนะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับประสบการณ์ในการดูหนังฟังเพลงบนตัวขนาดหน้าจอแบบใหญ่ๆบิ๊กบึ้มนะครับระดับหนึ่งร้อยนิ้วได้แบบอย่างสบายๆ
Is even better. And I don't know what I'm crying.
นะครับหรือถ้าหากใครจะเอาไปใช้ในการเล่นเกมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะมีการ delay บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมเองเล่นตัวเกม Forza ก็ยังพอที่จะหลบหลีกกับตัวสิ่งกีดขวางได้นะครับดังนั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเพื่อนๆบางคนเลยนะครับกับการนำไปใช้ในการเล่นเกมนะครับและมันจะให้ความแตกต่างกับตัวขนาดหน้าจอแบบเล็กๆอย่างชัดเจนเลยนะครับถ้าใครไม่เชื่อต้องลองเท่านั้นนะครับกับการเล่นเกมบนตัวขนาดหน้าจอใหญ่ๆนะครับแล้วก็ยังมีข้อดีข้อเด่นอีกต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเสียงพัดลมที่เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่ามันดังมากไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดังมากจนเกินไปนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆเริ่มที่จะเปิดใช้งานนะครับกับตัวเสียงลำโพงต่างๆก็จะกลบไอ้เรื่องเสียงรบกวนต่างๆตรงส่วนนี้ออกไปจนหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวอุณหภูมิค่อนข้างที่จะมีการระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวรีโมทนะครับเพื่อนๆจะไปอยู่หน้าของตัว projector นี้หรือว่าจะอยู่ข้างหลังนะครับการรับสัญญาณของตัวรีโมทนั้นค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกทิศทางเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกตัวหนึ่งนะครับในการใช้งานของการใช้แบบไร้สายกับตัวรีโมทคอนโทรลที่แถมมาให้นะครับและข้อดีอีกจุดก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการ์ดป้องกันของตัวหน้าเลนส์ที่จะเกิดตัวริ้วรอยรอยนิ้วมือหรือว่าตัวฝุ่นคราบต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายไม่ต้องไปสัมผัสกับตัวหน้าเลนส์โดยตรงและนี่แหละครับก็คือตัว Smart Projector นะครับของทาง Lenovo ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆกันคนไหนอยากจะลองอยากจะสัมผัสนะครับในการดูหนังฟังเพลงหรือจะเอาไปเล่นเกมก็ลองกันดูได้นะครับกับ Lenovo xiaoxin หนึ่งร้อย พี รุ่นนี้และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ